สวัสดีทุกคนที่รับชมนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องนักเรียนจ่าอากาศปี หกสี่ นะครับ ก็มาดูคำแนะนำการรับสมัครสอบบุคคลพลเรือนนะครับ ของกองทัพอากาศ ความมุ่งหมายก็กรมยุทธศึกษาทหารอากาศมีความประสงค์จะรับสมัครและสอบบุคคลพลเรือน เพื่อบรรจุเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศประจำปี หกสี่ นะครับ ประเภทบุคคลพลเรือนนะครับ บุคคลพลเรือนนี่จำนวน สี่ร้อยสี่สิบแปด คน คุณวุฒิการศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า ประเภทที่สองนะครับ เป็นประเภททหารกองหนุนสังกัดกองทัพอากาศ กองทัพอากาศเท่านั้นนะครับ คุณวุฒิการศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าจำนวน สิบห้า คน วิธีการสอบคัดเลือกนะครับ สมัครทางอินเทอร์เน็ตวันเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกสี่ จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ ระบบรับสมัครออนไลน์จะพิสูจน์ทราบบุคคลจากเลขประจำตัวประชาชน ดังนั้นผู้สมัครต้องกรอกเลขประจำตัวประชาชนให้ถูกต้องนะครับ ถูกต้อง ผู้สมัครจะสมัครด้วยระบบออนไลน์ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ครั้งเดียวเท่านั้น เรามาดูสิทธิประโยชน์ระหว่างเป็นนักเรียนจ่าอากาศนะครับ สิทธิประโยชน์ที่ได้รับ ก็ข้อที่หนึ่งครับ ก็จะได้รับจ่ายสิ่งของตามอัตราจ่ายที่ทางราชการกำหนดนะครับ ข้อที่สองก็จะได้รับเบี้ยเลี้ยง เบี้ยเลี้ยงไปราชการนอกที่ตั้งปกติตามที่ราชการกำหนด ข้อที่สามได้รับเงินเดือนเป็นไปตามข้อบัญชีอัตราเงินเดือนข้าราชการนะครับ ข้อที่สี่ก็รับประกอบเลี้ยงอาหารทุกมื้อก็คือได้รับประทานอาหารฟรีนะครับ ฟรีทั้งสามมื้อโดยใช้เบี้ยเลี้ยงของส่วนเป็นเป็นค่าอาหารนะครับ เบี้ยเลี้ยงของเราเนี่ยก็จะแบ่งจ่ายเป็นอาหารสามมื้อนะครับข้อห้าเป็นนักเรียนโควต้านะครับ ที่หลายๆคนจะสอบเข้าเตรียมทหารนะครับ หลุดจากเตรียมทหารแล้วก็จะมาเข้าจ่าอากาศเพื่อที่จะสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยนะครับชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนจะมีผลผลการเรียนที่ดีตามเกณฑ์ที่กำหนดจะมีสิทธิ์สอบแข่งขันขอรับทุนการศึกษาเพื่อศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพอากาศนะครับ และศึกษาต่อที่โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์นะครับ หัวข้อที่ห้านี้พี่มีข้อมูลนะครับ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลสงสัยตรงไหนก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ข้อมูลถือว่าละเอียดนะครับ ละเอียดมากๆนะครับเรามาดูคุณสมบัติกันก่อนนะครับ ผู้ที่สมัครนะครับ คุณสมบัติผู้ที่สมัครนักเรียนจ่าอากาศนะครับ ก็อายุ สิบแปด ปีนะ ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี และไม่เกิน ยี่สิบ ปี เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สี่สี่ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สี่หก เท่านั้นนะครับ เท่านั้น คุณวุฒิการศึกษาก็ สำเร็จการศึกษาตอนปลายนะครับ หรือกำลังนะครับกำลัง คนที่กำลังเรียนอยู่ม หก นะครับม หก ตอนนี้สมัครได้นะครับสมัครได้ จะต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ศูนย์ สำหรับกศน.ก็ ขั้นพื้นฐานนะครับ เทียบเท่าคุณวุฒิตอนปลาย ต้องมีระดับผลการเรียนตลอดหลักสูตรไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ เช่นกันนะครับ สำหรับ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ ปวช นะครับ ปวช ก็หลักสูตรวิชาชีพชั้นปีที่สามนะครับ ชั้นปีที่สาม ก็เกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ เช่นกันนะครับ เป็นชายโสดนะครับ สำหรับ ต่อไปก็เป็นทหารกองหนุนนะครับ กองหนุนก็เป็นทหารกองทัพอากาศนะครับ กองทัพอากาศ เฉพาะผู้ที่เคยเป็นทหารกองทัพอากาศนะครับ ทหารเกณฑ์นะครับ ทหารเกณฑ์ของกองทัพอากาศเท่านั้น อย่างน้อยประจำการ สอง ปี และในระหว่างประจำการจะไม่ต้องถูกขังนะครับ ไม่เคยถูกขัง อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี ยี่สิบสี่ ปี ไม่เกิดก่อนพศสี่สิบนะครับ ไม่เกิดก่อนพศสี่สิบ ส่วนคุณวุฒิการศึกษาก็ เหมือนกันกับบุคคลพลเรือนพลเรือนนะครับ เหมือนกันกับบุคคลพลเรือน การสมัครสอบก็ ให้ยื่นหลักฐานนะครับ หลักฐานการสมัคร ต่างๆเนี่ย ก็เข้าไปศึกษาให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาจะมีบอกทุกขั้นตอนในการรับสมัครนะครับ ต่อไป ดูการขอรับสิทธิ์คะแนนเพิ่มนะครับ สิทธิ์คะแนนเพิ่ม สำหรับนักเรียนที่เรียนรอดอนะครับ จะมีคะแนนเพิ่มชั้นปีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็จะได้ร้อยร้อยละสาม สี่ ห้า หก เจ็ดตามลำดับนะครับ ตามลำดับ บุตรทหารข้าราชการและลูกจ้างที่ได้ ทำหน้าที่ในระหว่างการสู้รบหรือสงครามนะครับ ก็มีนะครับ ก็ศึกษารายละเอียดตามหัวข้อ สำหรับการขอคะแนนเพิ่มนั้นนะครับ วิธีการวิธีการขอรับสิทธิ์คะแนนเพิ่ม ก็พิมพ์บัตรประจำตัวผู้สมัครนะครับ ตามหัวข้อที่แจ้งไป แนบหลักฐานที่ตนได้รับนะครับ แนบหลักฐานที่ตนได้รับ ว่าเราส่งคะแนนอะไร เช่น รอดอก็แนบหลักฐานของรอดอ พ่อแม่สู้รบก็แนบหลักฐานของพ่อแม่สู้รบนะครับ จัดส่งเอกสารนะครับ จัดส่งเอกสาร ไปที่โรงเรียนจ่าอากาศนะครับ มี ระบุไว้ชัดเจนอยู่ในระเบียบการนะครับ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาหกสี่นะครับ จะถือการประทับตราไปรษณีย์เป็นหลักนะ เป็นหลัก นักเรียนต้อง ผู้สมัครหรือนักเรียนต้อง ส่งก่อน สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด เพราะหลังจากนั้นแล้วนักเรียนจะใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับ มาดูวิชาการที่สอบนะครับ วิชาการที่สอบมีอะไรบ้าง ก็มีคณิตศาสตร์ สองร้อย คะแนน วิทยาศาสตร์ สองร้อย คะแนน ภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน ภาษาไทยและสังคม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนน ไปมาดูสอบพละศึกษานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ พละศึกษาจะสอบวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม นะครับ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ สถานที่สอบโรงเรียนจ่าอากาศ สอบพละมี ห้า สถานีรวม หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ก็มีดังนี้ ดึงข้อ ยี่สิบ คะแนน วิ่งพันเมตร ยี่สิบ คะแนน ลุกนั่ง สามสิบ วินาที ยี่สิบ คะแนน ดันพื้น สอง นาที ยี่สิบ คะแนน ว่ายน้ำ ห้าสิบ เมตร ยี่สิบ คะแนนนะครับ เรามาดูกำหนดการคร่าวๆกันนะครับ กำหนดการคร่าวๆ สรุปกำหนดการคร่าวๆนะครับ ก็ สมัครสอบก็วันที่หนึ่งจนถึง ยี่สิบแปด หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ นักเรียนต้องชำระเงิน ภายในวันที่สองนะครับ สอง มีนาหกสี่ นะครับ ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะ สอง มีนาหกสี่ คะแนนเพิ่มก็ภายในวันที่ สิบเอ็ด มีนาหกสี่ นะครับ คะแนนเพิ่ม เว้นวันหยุดราชการนะครับ การส่งคะแนนเพิ่ม สอบวิชาการ ก็สอบวันที่ สิบเอ็ด มีนาหกสี่ นะครับ สิบเอ็ด มีนาหกสี่ จะประกาศสถานที่สอบและที่นั่ง สิบเอ็ด มีนาหกสี่ การสอบก็จะสอบวันที่ สิบสี่ มีนาหกสี่ เวลา สิบสามศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าศูนย์ศูนย์ สถานที่สอบวิชาการ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ รังสิต ประกาศผลสอบทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ยี่สิบสาม มีนาหกสี่ รายงานตัว ยี่สิบห้า มีนาหกสี่ เวลา ศูนย์แปด จนถึง สิบห้าศูนย์ศูนย์ โรงเรียนจ่าอากาศนะครับ เราก็จะมาสอบรอบสองในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ ใครที่มีชื่อรอบแรกก็ต้องมาศึกษารายละเอียดขั้นตอนการสอบรอบสองนะครับ ตามกำหนดการต่างๆ ของโรงเรียนจ่าอากาศได้ปิดประกาศได้หมดแล้วนะครับ นักเรียนก็มาศึกษาดู ก็วันนี้ก็เราพูดคุยกันโดยคร่าวๆนะครับ โดยคร่าวๆก็มีอยู่ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่สงสัยนะครับ อยากสอบถามหัวข้อไหนก็ แจ้งเข้ามานะครับ แจ้งเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับโควต้าไปเตรียมทหารก็ยินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนที่ร่วมรับชมรับฟังนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ